วันนี้ก็มาพ่น สารจับใบนะครับ สารจับใบทุเรียนนะครับผม มันถึงช่วงนะครับที่ว่าจะ ต้องพ่นอีกแล้วนะครับ 7-10 วันนะครับ มันก็อยู่ที่ว่า อะไรล่ะโรคด้วยเนาะ สารพัดนะครับ การทำทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะ บอกเลย ตอนนี้ของทางบ้านเป็นไงบ้างครับ ทางบ้านที่มาติดตามผมนี่ มีใครทำทุเรียนบ้างครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง มีลูกแล้วหรือยังนะครับ ออกดอกแล้วหรือยังเนาะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ผมเองก็มีหน้าที่ลากสายพ่นยาอย่างเดียวนะฮะ อันนี้นี่ มันเหมือนกับว่ามีมอดลงใช่ไหม พ่อผมเขาก็เอายามาทาไว้นะครับ รักษาต้นเนาะ วันนี้เนี่ยนะครับก็ลมแรงนะครับผมคือแบบว่าโอ้โฮพยายามหลบนะครับยังไงก็ โดนนะครับแต่ว่าจะโดนมากโดนน้อยเนาะ ก็คือแบบพยายามอยู่ให้ห่างให้มากที่สุด นะครับ คนพ่นนี่ไม่เท่าไรนะครับคือแบบก็ยังหลบได้นะแต่คนลากสายพ่นยานี่สินะครับจังๆเลยนะ อืม นี่นะครับที่สวนก็บางกิ่งก็ต้องตัดออกไปเลยนะครับเพราะเป็นโรคนะครับ เพราะไม่งั้นนี่มันจะบานปลายนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือที่สวนนี่คือ ลานยอดออกนะครับ เพื่อว่าไม่ให้มัน ยังไงอะ โตเหรอ ใช่ไหมไม่ให้มันสูงมันโตเร็วใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยเข้าใจวิธีนี้เหมือนกัน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเช้านี้